ผู้สมัครของพรรคประชาชนที่บ้านฉางระยองที่นี่ บัตรใบสีเขียวขอเบอร์สองบัตรใบสีชมพูเหมือนกันทั้งประเทศเบอร์สี่สิบหกผมไม่ได้มาคนเดียวครับผมมากับอดีตสสของพรรคอนาคตใหม่อดีตสสของพรรคก้าวไกลคุณเบญจาแสงจันทร์อยู่กับผมที่นี่ด้วยพ่อแม่พี่น้องที่ได้ยินเสียงนี้ครับตื่นเต้นกันไหมครับว่ารัฐบาลชุดใหม่จะเป็นอย่างไรนายกรัฐมนตรีคนต่อไปจะเป็นใครอนาคตประเทศไทยจะหน้าตาแบบไหนตื่นเต้นกันไหมครับพวกเราตื่นเต้นมากและพวกเรามาที่นี่เพื่อบอกทุกท่านว่าพวกเราพร้อมทุกท่านน่าจะเห็นการเปิดตัวทีมบริหารประเทศทีมคณะรัฐมนตรีของพรรคประชาชนไปแล้วเราเลือกคนที่มีความรู้ความสามารถตรงกับหน้างานนั้นๆไม่ได้เลือกคนจากบู๊กันแปดกุมภา